ชาวราศีสิงห์ทุกท่านในช่วงนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ ในรายการของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านผ่านเข้ามารับฟังในคลิปของเรา ในวันนี้ ในขณะนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่รับฟังโปรดจงใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังการทำนายนั้น อาจจะไม่ตรงกับผู้หนึ่งผู้ใด ก็ขอให้ท่านนั้น จงใช้พินิจพิจารณาดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะนำเอาไปใช้ในชีวิตของท่าน หรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เราทำนายโดยส่วนรวมเรามิได้ทำนายโดยภาพรวมเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้โปรด ละเว้นไว้อย่าเก็บเอาไป การทำนายนั้นก็เปรียบเสมือนว่าเราบอกเวลา ของภายในวันข้างหน้าว่า จะเกิดอะไรขึ้นบางท่านก็เกิดเรื่องดีบางท่านก็เกิดเรื่องที่ต้องระวังหรือต้องระแวงในช่วงนั้น แต่ดวงชะตาราศีของแต่ละคนนั้นก็จะไม่เหมือนกันจะมีอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตของเราชาวราศีสิงห์ท่าน ที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านรู้ไว้ว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนี้จะมีข่าวดีเข้ามาหาท่านและจะมีโชคมีลาภอีกแต่หากก็ขอให้ทุกท่านนั้นอย่าเพิ่งดีใจเพราะว่าบางคนหรือว่าบางท่านนั้นก็ดวงดีบางท่านก็ดวงตก ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นได้ภายในช่วงของในเดือนนี้บางทีบางครั้งนั้นดวงท่านดีท่านก็จะมีกินมีใช้ไม่ขัดสน คนรอบข้างก็เอาอกเอาใจดีการงานก็รุ่งเรือง ในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนคอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมออีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้น จะมีเสน่ห์อีกต่างหากการพูดการจาของท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านพูดจาอะไรกับใครก็จะมีคนคอยเชื่อฟังและมีคนยกย่องนับหน้าถือตาท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ ท่านชี้นกเป็นนกชี้กาเป็นกาชี้ไม้เป็นไม้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นท่านจะไม่มีใครเข้ามาขัดใจท่านในช่วงนี้แต่ตัวของท่านนั้นต้องอยู่ในศีลธรรม มิฉะนั้นถ้าหากว่าพลาดพลั้ง อาจจะทำให้ตัวของเรานั้นขาดความเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นห้ามเจ้าชู้เป็นเด็ดขาดถ้าหากว่าเราเจ้าชู้หรือว่าไปมี กิ๊กหรือว่าไปมีคนรักใหม่อีกอันนี้จะขาดความเชื่อถือของแต่ละคนจะทำให้ตัวของเรานั้นต้องหม่นหมองหรือว่าต้องตกอับอีกก็ได้จะทำให้ครอบครัวของเรานั้นวุ่นวายอีกต่างหากในช่วงนี้เฉพาะในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรต้องระมัดระวังกันไว้บ้าง ในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ ถึงจะหาเงินยากแต่ท่านก็หาเงินง่ายในช่วงนี้เงินทุกบาททุกสตางค์นั้น จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการที่ท่านไปลงทุนลงแรงอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีผล ตอบแทนขึ้นมาอย่างมากมายคำว่าขาดทุนภายในช่วงนี้จะยังไม่เกิดขึ้นกับตัวของท่าน ก็ขอให้ท่านจงมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องการเงินการทองจะมีการหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องการทำงานอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะไปลงทุนอะไรก็ไว้ หรือว่าไปเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้จะได้ผลกำไรเกิดขึ้นจะมีเงินปันผลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการงานก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายส่วนตัว ของท่านท่านไม่ได้ไปลงทุนร่วมกับใครท่านขายของท่านเองอันนี้ก็จะถือว่าขายดิบขายดีจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ให้การสนับสนุนท่านท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้งานของท่านนั้นอาจจะมีการต่อยอดได้ขยาย กิจการการงานอีกมากมายก็ขอให้ท่านยิ่งทำก็ ท่านก็จะยิ่งมีเงินขึ้นในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านขยันก็ไว้ในเรื่องการงานจะเป็นผลสำเร็จกับตัวของท่านในช่วงนี้งานดีเงินก็มีตามมาเพราะฉะนั้นการที่เรียกว่าท่านจะขาดเหลือในเรื่องของการเงินการทองนั้นก็ยากในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมออาจจะมีถึงเหลือเก็บเหลือใช้อีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะโชคดีและจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีโชคลาภในช่วงนี้ ท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากอาจจะได้โชคลาภแบบที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวท่านอาจจะเป็นคนรวยเกิดขึ้นมาอย่างฉับพลันก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าบุญและวาสนาดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นกำเนิด เกิดขึ้นมาอย่างดีในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านนั้นจงมีความสำเร็จอีกหลายอย่างในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินดีการงานดีโชคก็มีมาตลอดในช่วงนี้ในเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์นั้นถ้าหากว่าท่าน เป็นไปเจอรักใหม่ๆหรือว่ารักแรกพบนั้น ก็ดีในช่วงนี้ก็เอาอกเอาใจกันดีเวลาพูดคุยพูดจาอะไรก็อย่าทำให้ใจร้อนจะเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นได้จะทำให้ความรักของท่านนั้นมีความหม่นหมองจะทำอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้การพูดการจาอย่ามีการใจร้อนให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะดีจะมีความสุขต่อไป เรามาดูในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศี สิงห์กันบ้างพูดถึงในเรื่องของความดีความงามดวงชะตานั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะได้ประโยชน์ในด้านต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเกิดขึ้นจะนำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านเคยคิดว่าไม่ได้ในเรื่องของการรอคอยหรือว่าการที่เรียกว่าท่านเคยลงทุนก็ไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีจะเป็นผลที่เรียกว่ามีตามมาเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะประสบกับความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ดีในช่วงนี้บางทีบางครั้งท่านเคยมีเรื่องมีราวกับใครในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะไม่มีเกิดขึ้นก็จะมีการห่างเหินหรือว่าคนที่เคยเกลียดเคยชังเคยไม่ถูกดวงชะตากันในช่วงนี้ก็จะไม่มากล้ำกลายเราอีกต่อไป การทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีจะมีคนคอยช่วยสนับสนุนท่านไม่ว่าท่านจะเอ่ยปากอะไรหรือว่าจะทำกิจการอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้กำลังใจท่านอีกเสมอในช่วงของการเงินอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านขาดเหลืออะไรในช่วงนี้ก็เอ่ยปากหรือว่าขอร้องกับใคร เขาผู้นั้นก็จะช่วยเหลือท่านก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้รู้สึกว่าจะดีจะทำอะไรก็จะมีประสบกับความสำเร็จอยู่เสมอผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นในช่วงเดือนที่แล้วนั้นดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นก็จะไม่มั่นคงทำอะไรก็ไม่แน่นหนาหรือว่าทำอะไรก็มีความผิดหวังอยู่เรื่อยจะทำอะไรก็ไม่มีใครคอยนับหน้าถือตาจะทำมาหากินก็ฝืดเคืองในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านก็ฝืดเคืองไม่มีจับจ่ายใช้สอยบางทีบางครั้งอยากจะได้อะไรก็ไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นจะทำมาหากินก็ฝืดเคือง มีคนคอยกระแนะกระแหนหรือมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบอีกต่างหากถ้าหากว่า เราทำงานร่วมกันหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนอาจจะมีการที่เรียกว่าชิงดีชิงเด่นกันได้ในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าการทำงานของท่านนั้นในช่วงนั้นไม่ราบรื่นและไม่ประสบกับความสำเร็จเท่าไหร่เจ้านายก็คอย จับผิดเราอยู่ในช่วงนั้นบางทีบางครั้งเราทำดีก็ไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่าไม่ดีกับตัวเราชาวราศีสิงห์ในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีจะทำอะไรก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงต่อไปนี้การงานก็ดีถือว่ามีงานเข้ามาหาท่านอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นงานรับจ้างงานก่อสร้างหรือว่างานที่เรียกว่าเราทำเองการค้าขายก็ดีการเกษตรกรก็ดีในช่วงนี้ในเรื่องของการงานเรียกว่าท่านประสบกับความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ซึ่งจะมีดวงดาวต่างๆที่มีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอยู่หลายดวงในช่วงของวันที่ 17 นั้นดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกันและวันที่ 19 มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกันอีกเช่นเดียวกันสองดวงไปอยู่ในรวมในราศีเดียวกันจึงส่งแสงประกายให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่าง จึงแจ้งมาให้ท่านทราบในช่วงนี้ว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นไม่ด้อยกับราศีอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าหยิบยกขึ้นมาให้ท่านได้รับฟังกันก็ถือว่าดวงชะตาอยู่ในขั้นที่ดีจะทำมาหากินขึ้น จะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นเป็นราศีที่โดดเด่นอีกหนึ่งระยะในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านฟังคลิปของเราก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนานึกเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองให้หลั่งไหลเข้ามาเมื่อน้ำคงคาในบ่อทรายไหลมากจนกระทั่งมีจับจ่ายใช้สอยไม่หมดในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ให้เป็นเงินเป็นทองสมความมุ่งมา่และปรารถนาทุกท่าน ให้มีอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนฟังกันแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามเรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันครับสวัสดี